สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Perfect Guide สำหรับวันนี้นะคะ นุกจะพาคุณผู้ชมไปพบอะไรเด็ดๆ แปลกๆ ใหม่ๆ ในที่ที่คุณผู้ชมรู้และไม่เคยรู้ที่ซอกที่มุมไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ตามนุกมาเลยนะคะ ปิ้ง ตึงค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่วงของลุ้นแลกแจกฟัน เอ้ยไม่ใช่นะคะ เราจะแจกฟันกันได้ยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงของลุ้นแลกแจกฟรีค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมร่วมสนุกกับเราโดยการทานกรอบกรอบนะคะรสใดก็ได้นะคะ แล้วส่งมาที่อยู่ของเรานะคะ โดยเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ส่งมาร่วมสนุกนะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ บอกเหตุผลโดนใจว่าคุณชอบทานกรอบกรอบเพราะอะไรและชอบรสใดมากที่สุดนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ร่วมลุ้นออกเดทกับพี่เป้ยและพี่ชีผู้จัดรายการของเรานะคะ และเรายังมีการจับรางวัลนะคะ โดยการจับฉลากเพื่อที่จะแจกกอล์ฟกรอบฟรีถึงบ้านเลยค่ะ แล้วกิจกรรมหน้ามีอะไรกันนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ